你好สวัสดีค่ะ你好吗สบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
P 么 F 爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน Rti
口渴了要喝水。鸡七西，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง Rti ที่รักและเคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะเข้าสู่บทที่ แปดสิบห้า ของสนทนาภาษาจีนกลาง หนึ่งพัน คำ 第八十五课学画画三บทที่ แปดสิบห้า เรียนวาดภาพ สาม ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第八十五课学画画三，在练习画画吗？
才上了几次课，还在练习纸笔呢。
这个像梅花花瓣的碟子是做什么的？
那是调颜料用的，这个是笔洗，那个是砚台。
初学国画要先练习什么呢？
先学笔法，再临摹画册。
我可以去旁听你们的课吗？
好啊，你可以来看老师的教学示范。
第八十五课学画画三บทที่ แปดสิบห้า เรียนวาดภาพ สาม在练习画画吗กำลังหัดวาดภาพอยู่เหรอ画画นะคะวาดภาพวาดรูปค่ะเรียนฉีก็คือฝึกฝนนะคะกำลังฝึกวาดรูปอยู่เหรอ才上了几次课还在练习纸笔呢เพิ่งจะเข้าเรียนได้ไม่กี่ครั้งเองยังหัดจับพู่กันอยู่เลย才上了几次课还在练习纸笔呢เพิ่งเข้าเรียนได้ไม่กี่ครั้งเองยังหัดจับพู่กันอยู่เลยค่ะ才上了几次课นะคะเพิ่งจะเข้าเรียนไปได้几次课ไปได้แค่ไม่กี่คาบเรียนเท่านั้นเองค่ะหายใจเลี่ยนฉีจื้อปีน่ะยังหัดจับพู่กันอยู่เลยค่ะเลี่ยนฉีแปลว่าฝึกฝนนะคะหายใจ ยังคงนะคะยังคงกำลังฝึกฝนจื้อปีปีนะคะแปลว่าปากกาค่ะแต่ในที่นี้จะแปลว่าพู่กันก็ได้นะคะปีจื้อปีก็แปลว่าจับพู่กันยังฝึกจับพู่กันอยู่เลยค่ะ这个像梅花花瓣的碟子是做什么的จานที่รูปร่างเหมือนกลีบดอกเหมยนี้เอามาทำอะไรเอาไว้ทำอะไรนะคะ这个这个คืออันนี้นะคะ像梅花花瓣花瓣เนี่ยหมายถึงกลีบดอกค่ะ梅花ดอกเหมยนะคะ像ในที่นี้แปลว่าเหมือนเหมือนกับกลีบดอกของดอกเหมยนะคะอันเนี้ยเตี๋ยจื่อเตเตี๋ยจื่อเตี๋ยจื่อแปลว่าจานเล็กๆนะคะจานรองเล็กๆนะคะที่มีรูปร่างคล้ายกับกลีบดอกเหมยอันนี้这个像梅花花瓣的碟子是做什么的เอาไว้ใช้ทำอะไรนะคะ那是调颜料用的อันนั้นเอาไว้ผสมสี调颜料นะคะผสมสีค่ะ调颜料用的เอาไว้ใช้สำหรับการผสมสีค่ะ这个是笔洗อันนี้เป็นที่ล้างพู่กันนะคะ这个อันนี้是笔洗เป็นที่ล้างพู่กันค่ะปีในที่นี้ก็คือพู่กันนะคะฉี่ก็คือเอาไว้ล้างค่ะที่ล้างพู่กันเราเรียกว่าปีฉี่ค่ะ那个是砚台อันนั้นเป็นจานฝนหมึกนะคะ那个อันนั้นนะคะ是砚台เป็นจานเอาไว้ฝนหมึกค่ะซึ่งถ้าใครดูนะคะการเขียนพู่กันจีนก็จะมีจานเล็กๆอันหนึ่งที่เขาเอาไว้ฝนหมึกเราเรียกว่าเยี่ยนไถค่ะ初学国画要先练习什么呢การเริ่มเรียนวาดภาพจีนเนี่ยจะต้องฝึกจากอะไรก่อนฝึกอะไรก่อนเป็นอันดับแรกค่ะ初学初学คือคนที่เพิ่งเริ่มเรียนนะคะคนที่เพิ่งเริ่มต้นในการเรียนค่ะ要先练习什么要先练习什么จะต้องฝึกอะไรก่อนนะคะจะต้องฝึกฝนอะไรก่อนค่ะ先学笔法再临摹画册จะต้องเริ่มเรียนวิธีการใช้พู่กันก่อนแล้วค่อยวาดตามหนังสือภาพนะคะ先学笔法笔法笔ในที่นี้ก็คือพู่กันหรือว่าปากกานะคะในที่นี้เราความหมายของมันคือพู่กันนั่นเองค่ะ笔法ก็คือวิธีใช้วิธีใช้พู่กันเนี่ยเราจะต้องเริ่มเรียนก่อน在临摹画册แล้วก็วาดตามแบบนะคะก็จะมีแบบภาพนะคะว่ามีแบบไหนบ้างแล้วเราก็ค่อยวาดตามแบบในหนังสือภาพค่ะ我可以去旁听你们的课吗ฉันขอไปนั่งฟังในชั้นเรียนของคุณได้ไหม 我可以去旁听你们的课吗คาบเรียนของเธอเนี่ยฉันขอไปนั่งฟังนั่งเรียนด้วยได้ไหมนะคะ好啊你可以来看老师的教学示范ได้สิเธอสามารถมาดูครูสาธิตการสอนได้好啊ได้สิ你可以คุณสามารถนะคะ来看มาดู老师的教学示范การสาธิตการสอนของคุณครูค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะเรามาดูคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันค่ะซึ่งในบทเรียนนี้นะคะก็จะมีการพูดว่า这个那个นะคะอันนี้อันนั้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนการใช้คำว่า这กับหน้ากันนะคะซึ่งคำว่า这กับหน้านะคะ这เนี่ยหมายถึงนี่หรือว่านี้นะคะเป็นคำสรรพนามค่ะที่เราบอกถึงคนสัตว์หรือว่าสิ่งของหรือว่าเรื่องราวนะคะที่อยู่ใกล้กับตัวผู้พูดนะคะส่วนคำว่าหน้าค่ะก็จะแปลว่านั่นหรือว่านั้นนะคะเป็นคนสัตว์สิ่งของไม่ว่าเราจะสื่อถึงอะไรนะคะเป็นสิ่งที่อยู่ห่างจากคนที่พูดนะคะยกตัวอย่างเช่นเราจะบอกว่า นี่นะคะกระเป๋าใบเนี้ยมันอยู่ใกล้เรานะคะเราก็จะบอกว่า นี่คือกระเป๋าของใครนะคะกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าของใครค่ะเราก็สามารถใช้คำว่า这นะคะ这是谁的书包这是谁的书包กระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าของใคร这是谁的书包นะคะแต่ว่าถ้ากระเป๋าใบเนี้ยมันอยู่ตรงนั้นเราก็จะพูดว่าหน้านะคะหน้ากระเป๋าใบนั้นนะคะหน้า那是谁的书包那是谁的书包กระเป๋าใบนั้นเป็นของใครนะคะเรามาดูตัวอย่างง่ายๆกันนะคะหลายๆครั้งเราก็มักจะถามว่านี่คืออะไรนะคะ这是什么นี่คืออะไรนะคะ这是什么หรือว่า那是什么นั่นคืออะไร那是什么这กับหน้านะคะอันนี้น่าจะใช้ไม่ยากค่ะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะอย่างเช่น这位是我的老板ท่านท่านนี้เป็นเจ้านายของฉัน这位是我的老板ท่านท่านนี้นะคะ这位这位เนี่ยใช้กับบุคคลใช้กับคนนะคะท่านนี้เป็นเจ้านายของฉัน我的老板ค่ะหรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะเราจะถามว่าสุภาพสตรีท่านนั้นเป็นใคร那位小姐是谁那位小姐สุภาพสตรีท่านนั้นนะคะ是谁เป็นใครค่ะนอกจากหน้าเว่ยเจ้าเว่ยที่ใช้กับคนนะคะความจริงเกิดเนี่ยบางทีเราก็ใช้กับคนก็ได้นะคะอย่างเช่น你认识那个人吗เธอรู้จักคนคนนั้นไหม那个人นะคะเธอรู้จักคนคนนั้นไหม我不认识那个人ฉันไม่รู้จักคนคนนั้นและนี่ก็เป็นวิธีการใช้เจ้อกับหน้านะคะในแบบที่ง่ายที่สุดค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะ เรามาดูสองไวยากรณ์ในภาษาจีนนะคะ ที่ต้องบอกว่าเป็นสองไวยากรณ์ที่เจอบ่อยใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือคำว่าเจ้ากับคำว่าฉายนั่นเองค่ะ คำแรกนะคะ เรามาดูคำว่าเจ้ากันก่อนค่ะ ซึ่งคำว่าเจ้าเนี่ยนะคะ มันก็แปลว่าก็นะคะ ในภาษาไทยนะคะ ซึ่งมันก็จะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน แต่ว่ายังไม่เกิดขึ้น หรือว่าในบางครั้งนะคะ มันก็จะบอกเหตุการณ์ที่มีลักษณะเกิดขึ้นเร็วหรือว่าเช้านั่นเองค่ะ ไปดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะ他下午三点就下班了บ่ายสามโมงเขาก็เลิกงานแล้วนะคะ他下午三点就下班了เกิดขึ้นเร็วกว่าที่คิด เพราะว่าบางทีเนี่ยปกติอาจจะเลิกงานสี่โมงเย็น แต่ว่าเขาเนี่ย下午三点就下班了เลิกงานตั้งแต่บ่ายสามโมงนะคะ บ่ายสามโมงเขาก็เลิกงานแล้วค่ะ หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ他还不到二十岁就来台湾打工了เขาอายุยังไม่ถึงยี่สิบก็มาทำงานที่ไต้หวันแล้ว他还不到二十岁เขายังไม่ถึงยี่สิบปีนะคะ อายุยังไม่ถึงยี่สิบปี还不到ยังไม่ถึงยี่สิบปี就来台湾打工了ก็มาทำงานที่ไต้หวันแล้วค่ะ ตัวอย่างถัดมาค่ะ他下班后就去运动了หลังเลิกงานเขาก็ไปออกกำลังกายแล้ว他下班后หลังจากเลิกงานนะคะ就去ก็ไป运动了ก็ไปออกกำลังกายแล้วนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ老板八点就到公司了เถ้าแก่มาถึงบริษัทตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วนะคะ老板八点就到公司了ก็มาถึงบริษัทนะคะ ตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้วนะคะ ซึ่งในกรณีนี้ก็หมายถึงมาถึงเช้ากว่าที่เราคิดค่ะ เราก็จะใช้คำว่าโจนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำว่าฉายกันบ้างนะคะฉายเนี่ยก็จะมีความหมายประมาณว่าเพิ่งจะนะคะ ซึ่งก็จะใช้กับเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นนะคะ นอกจากนี้มันก็จะบอกเหตุการณ์นะคะ ที่ผู้พูดเนี่ยมีความรู้สึกนะคะ ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นช้า เกิดขึ้นไม่เร็วเท่ากับสิ่งที่คิดไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ他昨天晚上十点才回到家เมื่อวานนี้เขาเพิ่งจะกลับถึงบ้านตอนสี่ทุ่ม他昨天晚上十点才回到家นะคะ แปลว่าเมื่อวานเนี้ยเขากลับถึงบ้านตอนสี่ทุ่มนะคะ ซึ่งผู้พูดเนี่ยรู้สึกว่าเขากลับดึกค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยใช้คำว่าฉายนะคะ昨天晚上十点才回到家แต่ว่าถ้าปกติเนี่ยเขากลับบ้านตอนเที่ยงคืน แต่เมื่อวานเนี้ยเขากลับบ้านมาตอนสี่ทุ่มเนี่ย ผู้พูดก็รู้สึกว่า เอ้ย เขากลับมาเร็วกว่าปกติ เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้คำว่าเจียวได้นะคะ ก็จะกลายเป็นว่า 他昨天晚上十点就回到家ก็แปลว่าเมื่อคืนเนี้ยเขากลับถึงบ้านตั้งแต่สี่ทุ่มนะคะ กลับเร็วกว่าปกติค่ะ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ฉายกันบ้างนะคะ今天很忙我下午三点才有空吃午餐วันนี้ยุ่งมากๆเลย ฉันเพิ่งจะมีเวลาทานข้าวเที่ยงตอนบ่ายสามโมงค่ะ今天很忙วันนี้ยุ่งมากๆนะคะ下午三点ตอนบ่ายสามโมงนะคะ才有空ถึงจะมีเวลาค่ะ ถึงจะมีเวลา才有空吃午餐กินข้าวเที่ยงค่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ他四十岁才结婚เขาเพิ่งจะแต่งงานตอนอายุสี่สิบ他四十岁才结婚เขาเพิ่งจะแต่งงานตอนอายุสี่สิบ他二十岁就结婚了เขาอายุยี่สิบก็แต่งงานแล้ว他二十岁就结婚了เขาอายุได้แค่ยี่สิบก็แต่งงานแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันดูค่ะ เดี๋ยวเจนจะเว้นช่องว่างให้นะคะ คุณผู้ฟังคิดว่าประโยคนี้จะใช้คำว่าฉายหรือว่า就已经八点了你怎么现在起床已经八点了นี่ก็แปดโมงแล้ว你怎么现在嗯起床ทำไมเธอถึงตื่นนอนตอนนี้ ประโยคนี้ต้องใช้คำว่าฉายค่ะ已经八点了你怎么现在才起床อีกประโยคนึงนะคะ明天的考试我上个星期准备好了明天的考试การสอบของวันพรุ่งนี้我上个星期อืม准备好了ฉันเตรียมตัวพร้อมแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว ประโยคนี้ใช้คำว่า就ค่ะ เตรียมตัวล่วงหน้าแล้ว明天的考试我上个星期就准备好了ภาษาจีนพาเพลินกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ